สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาส ได้สั่งซื้อสินค้าจากแอปแอปหนึ่งมานะครับ สินค้าที่ซื้อมาก็จะเป็น ชุดควบคุมอุณหภูมิ สำหรับ ตู้ฟักไข่นะครับ ยังไม่เปิดเลยเพิ่งมาถึง สดๆร้อนๆนะครับ มาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง นะครับชุดนี้ที่ซื้อมาก็ราคาประมาณ300กว่าบาทนะครับ ลองไปหาดูกันนะครับใน แอปทั่วๆไปที่เรา เคยซื้อกันอยู่นะครับ ถ้าใครซื้อประจำก็จะรู้ว่าแอปอะไรนะครับ เขาบอกว่ามันมีอุปกรณ์ข้างในอยู่ประมาณ 3 ชิ้นนะครับ อันแรกก็จะเป็น ชุดควบคุมอุณหภูมิ ตัวนี้เขาบอกว่า ควบคุมได้ สองระบบ ก็คือ ควบคุม ระบบ ความร้อนกับความชื้นนะครับ แสดงผลที่หน้าจอตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่วัด อะไรเอ่ยไม่แน่ใจ น่าจะเป็นที่วัดอุณหภูมิด้วยนะครับ มีกี่แบตเตอรี่หล่น เดี๋ยวเราลองใส่ดูนะครับ อันนี้เป็นที่วัด เปอร์เซ็นต์ของความชื้นนะครับ ตอนนี้ความชื้นอยู่ที่ประมาณ 55% นะครับ ใช้งานได้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นพัดลม นะครับ เป็นพัดลมระบายความร้อน ใช้ไฟบ้านทั่วๆไปนะครับ 220 โวลต์นะครับ ต่อเข้ากับระบบไฟบ้านได้เลยนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือตู้ฟักไข่นะครับ ยังไม่มี กะว่าจะเอาตู้เย็นเก่าที่บ้าน ที่มันชำรุด แล้วนะครับ เอามาทำเป็นตู้ฟักไข่นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทดลองนะครับ ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยต่อ เข้ากับไฟบ้านดูนะครับ ยี่ห้อนะครับ ชุดนี้ครับ3ชิ้น300กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็ค่อยมาดูนะครับว่าหลังจากที่เรา ต่อเข้าไปใน ตู้เย็นเก่าที่เราจะทำเป็นที่ฟักไข่ของเราแล้วก็เราจะได้ผลหรือเปล่านะครับแล้วก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ให้ดูอุปกรณ์ที่ซื้อมาก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นเก่าเรานะครับ ก็จะเอามาใช้เป็นอุปกรณ์ ที่ฟักไข่ นะครับ นี่ครับก็อาจจะมี หาอะไรมาติดตรงนี้นิดนึงเนื่องจากตอนที่ถอดออกไปตอนนั้นมันหายนะครับ อาจจะทำให้ปิดประตูไม่สนิทนะครับเดี๋ยวต้องหาอะไรมา แก้ไขหรือดัดแปลงตรงนี้นิดนึง ส่วนข้างล่างก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็มีหมุดเอาไว้รองรับ ฝาประตูตัวนี้เขาอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นภายในนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ กะว่าจะถอดชุดนี้ออก นะครับ แล้วก็ติดพัดลมติดไฟแล้วก็อุปกรณ์ ควบคุม ความชื้นแล้วก็ ควบคุมอุณหภูมินะครับ กะว่าจะเอา หน้าปัดควบคุมอุณหภูมิไว้ข้างบนตรงนี้นะครับเพื่อจะได้มองเห็นได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวตรงไหนจะเจาะ พัดลมยึดติดกับ โครงสร้างของตู้เย็นตรงไหนเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ รื้ออุปกรณ์บางส่วนออกมา หมดแล้วนะครับ ก็จะให้เป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้ครับ นะครับ ต่อไปก็จะหาช่อง ว่าเราจะเจาะตรงไหนเพื่อจะติดตั้งพัดลม แล้วก็สาย control ต่างๆนะครับ ผมว่าจะติดตั้งหลอดไฟไว้ตรงนี้นะครับ เพราะเดิมทีเขามีสายไฟอยู่นะครับ ตัดสั้นไปหน่อยแต่พอที่จะดึงออกมาให้พอที่จะต่อกับ หลอดไฟตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ผมใช้ขั้วที่เป็นแบบเซรามิกนะครับเพราะว่าขั้วพวกนี้จะทนความร้อนได้ดีนะครับ ติดไว้มุมนี้นะครับ ส่วนสาย ที่เอาไว้ดูอุณหภูมิภายในนะครับผมว่าจะ เจาะลงมาบริเวณตรงนี้นะครับ ให้เขาโผล่มาแถวๆบริเวณนี้นะครับ ส่วนพัดลมกะว่าจะ เจาะบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ อาจจะเจาะรูระบายความร้อนด้วยบางส่วนอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่าจะเจาะตรงไหนนะครับ เพื่อที่จะให้อากาศเขาโฟระบายออกมา ภายในออกมาภายนอกนะครับจากภายในออกสู่ภายนอกให้มันเหมือนประมาณแลกเปลี่ยนอากาศกันบ้างนะครับ เพื่อให้ความชื้นบริเวณภายในของเรา ได้ตามที่ เราต้องการนะครับส่วนจะตั้งอุณหภูมิความชื้นหรือความร้อนเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมว่าจะติดตั้ง ชุด ที่เอาไว้ดูอุณหภูมินะครับไว้ข้างบนตรงนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับพัดลมเอาวางไว้ก่อนนะครับ ก็จะติดตั้งตรงนี้เราจะได้เห็นว่าอุณหภูมิภายในข้างในเท่าไหร่นะครับ ส่วน ชุดดูความชื้นนะครับก็จะเอาไว้ข้างๆกันจะได้เห็นเลยนะครับว่า ความชื้นเท่าไหร่นะครับ สายของเขาค่อนข้างยาวนะครับ นี่ครับ ก็จะเจาะลง บริเวณประมาณนี้ครับเจาะลงตรงนี้ นะครับ ส่วนสายที่วัด อุณหภูมินะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับสายก็จะยาวเหมือนกันก็จะเจาะลงข้างๆกัน แถวๆนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตู้เย็นนะครับ ก็ เดิมทีเขาก็จะมีสายไฟของเขาอยู่นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับสายไฟเขาก็จะมีเส้น ลายกับนิวตันนะครับ รู้สึกว่ามันจะเป็น สีน้ำตาลกับสีฟ้านะครับ นี่ครับคู่นี้นะครับ แล้วก็สองเส้นนี้ก็จะมี สองเส้นเล็ก คู่นี้ครับ ต่อเข้าไป ในตู้เย็นนะครับ สายเขาก็จะมาโผล่ ที่ตู้เย็นตรงจุดที่เราว่าจะต่อไฟนั่นแหละครับเดี๋ยวมาดูกันนะ เนี่ยครับ ก็จะมีสีฟ้ากับสีน้ำตาลนะครับ ผมจะเอาสองเส้นนี้แหละครับ มาใช้งาน นะครับ เพื่อติดตั้งหลอดไฟนะครับ ส่วนเส้นอื่นเราไม่ได้ใช้เราจะตัดออกให้หมดเลยนะครับจะใช้แค่สองเส้นนะครับ อาจจะทิ้งสายกาวไว้นิดนึงนะครับเพื่อป้องกันเวลาไฟฟ้าลัดวงจรนะครับไฟก็จะ ลงกาวแทนนะครับหรือสายดินนั่นเองนะครับบางคนก็เรียกสายดิน บางคนก็เรียกสายกาวนะครับ นะครับ โอเค ต่อเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบดูนะครับว่าได้หรือเปล่า เปิดสวิตช์ไฟดูนะครับ โอเคใช้ได้ครับผม พลาสติกเฉยๆก็ไม่มีแรง ทางข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมที่มันทะลุ เห็นไหม เดี๋ยวนะเอาใหม่ไหม รู้ไหม
ทะลุ
โอเคแค่นั้นแหละ เห็นมันพอปิด
ปิด
เอาครับผมก็เจาะ ด้านล่างนะครับตอนแรกว่า จะเจาะตรงด้านบนตรงนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเจาะด้านบน มันอยู่ใกล้ อุปกรณ์ ตรวจจับ ความร้อนใกล้เกินไปนะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเอาไว้ข้างล่างดีกว่านะครับ อาจจะทำให้อากาศมันโฟลว์ดีกว่านะครับ หลังจากเจาะเสร็จแล้วนะครับทะลุไปด้านหลังเลยนะครับ นะครับ ทะลุมาด้านหลังเลยครับ กะว่าจะเอาพัดลมติดตรงนี้ครับ ไว้บริเวณตรงนี้เลย นะครับ ก็ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดไฟนะครับ ที่ให้ความร้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิ อันนี้เป็นตัววัดความชื้นนะครับ ค่าก็จะมาแสดงผลอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้อากาศเย็น อยู่ที่ 24.4 องศานะครับ ความชื้นก็จะอยู่ที่ 48% นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูนะครับว่าถ้าเราเอาเทอร์โมมิเตอร์ ไปวางไว้ใกล้ๆกับหลอดไฟอุณหภูมิจะสูงขึ้น เราตัดไปที่เท่าไหร่นะครับ นี่เริ่มขึ้นมาแล้วครับ ผมเซตเอาไว้ที่ 37.5 องศานะครับ หลอดไฟก็จะตัดนะครับมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เห็นไหมครับ อุณหภูมิได้นะครับ หลอดไฟก็จะดับ นะครับ อุณหภูมิก็จะลดลงนะครับ ลดลงประมาณ 35 องศานะครับ 35.5 องศานะครับ หลอดไฟก็จะติดขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะผมเซตอุณหภูมิให้ห่างกันอยู่ประมาณ 2 องศานะครับ นะครับไฟลงมาแล้ว นะครับ หลอดไฟติดแล้วนะครับ โอเคครับที่เหลือก็จะเป็นการทดลองเอาไข่มาฟักดูนะครับว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ เราคอยติดตามชมเรื่อยๆนะครับผม